ครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูเบาๆสำหรับคนรักสุขภาพนะครับเป็นเมนูสลัด ซึ่งแน่นอนเมนูนี้เหมาะกับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามีส่วนผสมของอะไรกันบ้างนะครับก็คือจะเป็นผักชนิดต่างๆนะฮะก็แล้วแต่ว่าในตู้เย็นบ้านของคุณผู้ชมมีผักอะไรบ้าง แล้วก็ ที่จะใช้เนื้อวันนี้ก็จะมีกุ้งกับปูฮะ แล้วก็ส่วนน้ำสลัดเนี่ยครับจะเป็นน้ำสลัดที่ชื่อว่า Honey Lemon Dressing ก็คือน้ำสลัดที่ทำจากน้ำมันมะกอกแล้วก็มีส่วนผสมของ น้ำผึ้งแล้วก็เลมอน เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำน้ำสลัดก่อนเลยแล้วกันนะครับ เริ่มแรกนะฮะเราจะ ฝานเอาเปลือกของ เลมอน โอเคฝานเราก็จะได้ เปลือกของเลมอนแล้วนะฮะหลังจากนั้นเราก็ ไปไทม์นะครับ สับละเอียด หลังจากนั้นเราจะเอาเลมอน หั่นครึ่งเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวจะคั้นเอาน้ำเลมอนเนี่ยมาผสมกับน้ำผึ้ง แล้วจะมาผสมน้ำสลัดกันนะฮะประมาณหนึ่งช้อนก็น้ำผึ้ง หนึ่งช้อนเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ เปลือกเลมอนที่เรา ฝนไว้เมื่อกี้ แล้วก็ไทม์สับละเอียด เดี๋ยวจะปรุงรสด้วยเกลือกับพริกไทยนะฮะ ใช้น้ำมันมะกอกประมาณหกช้อนโต๊ะครับ เรียบร้อยแล้วฮะเราก็พักน้ำสลัดไว้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเตรียมก็คือกุ้ง กุ้งก็คือ แกะเปลือกแล้วก็นี่คือลวกให้พอกุ้ง สุกแล้วก็เอาขึ้นทันทีเลย แช่น้ำเย็นทันทีนะครับแล้วจะทำให้กุ้งมีความกรอบ โอเคหลังจากที่เราเตรียมกุ้งแล้วก็น้ำสลัดเรียบร้อยแล้วนะฮะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาคลุก สลัดกันก็คือคลุกในโบเนี่ยฮะ ผักที่ผมใช้วันนี้ก็คือที่ผมมีในตู้เย็นของผมก็มี Red Oak Green Oak นะครับ เมื่อเด็ดผักเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราก็จะมาคลุกก็คือ น้ำสลัด ที่ตีเมื่อกี้นะครับ คนให้เข้ากันอีกทีหนึ่งก่อน แล้วก็ราด ก็เทคนิคการจัดจานประเภทผักนะครับ ก็คือจะคลุกน้ำสลัดแล้วก็ใช้มือเนี่ยฮะปั้น จับเป็นช่อๆครับ โอเคเมื่อเราจัดผักเรียบร้อยแล้วคราวนี้ เราจะมาโรยด้วยเนื้อปูนะครับนี้เป็นเนื้อปูที่แกะมาแล้ว ก่อนที่เราจะใส่กุ้งเดี๋ยวจะมาทำซอสสำหรับอันนี้เป็นซอสเขาเรียกว่าซอสค็อกเทลนะครับก็คือส่วนผสมง่ายๆก็จะมีซอสมะเขือเทศนะครับแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่า horseradish นะฮะ รสชาติจะคล้ายๆกับวาซาบิฮะ ได้แล้วก็แต่งไว้ในจานนะฮะ สุดท้ายนะครับก็เป็นพาร์เมซาน ก็จะขูด แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็จะราดน้ำสลัดอีกทีหนึ่งนะครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับเมนูนี้ นะครับเป็นสลัดกับน้ำเลมอนเดรสซิ่งนะครับแล้วก็ทานกับซีฟู้ดก็คือมีกุ้งกับเนื้อปู ก็ส่วนผสมที่ในน้ำสลัดเนี่ยมีใบไทม์ใส่มาเพื่อดับกลิ่นคาวของอาหารทะเลนะฮะแล้วก็มะนาวเลมอนเนี่ยก็คือ เป็นเรื่องปกติที่ทานคู่กันกับ กุ้งหรือว่าพวกอาหารทะเลต่างๆอยู่แล้ว ก็เอามาประยุกต์ทำเป็นน้ำสลัดกับผักจานนี้ ก็คือคุณผู้ชมลองทำดูแล้วกันนะครับว่าดัดแปลงง่ายๆฮะก็ดูในตู้เย็นเรามีอะไรก็เอามาใส่ไปในจานแล้วก็ create เล็กน้อยๆแค่นี้ก็ได้เมนูที่หน้าตาดีอย่างนี้แล้วฮะ